โอ้โห เจอกันนะสำหรับคนที่เข้ามาแวะสาวเรื่องรถในช่อง YouTube นะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ เอาเป็นว่าวันนี้จะพามานี่เลยค่ะกับค่ายมิตซูบิชิและถ้าที่ทุกคนเห็น แมมบอกได้เลยตำนานนี้กำลังกลับเข้ามาอีกแล้วนะคะ นั่นคือ แรลลี่อาร์ต ซึ่งค่ายมิตซูบิชิเขาจับชุดแต่งทั้งหมดนี้ กับตำนานที่นางเคยได้ทำสถิติไว้อย่างที่มันอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือ PAJERO Sport ตัวนี้ นางเคยครองแชมป์ถึง 12 ครั้ง แล้วก็ต้องบอกว่านางก็คือได้คำว่า ราชาแห่งทะเลทราย มาเดี๋ยวมาตามดูว่าการกลับมา แรลลี่อาร์ต แม้แต่เป็นชุดแต่ง แต่แม่บอกได้เลยว่ากลิ่นไอมอเตอร์สปอร์ตที่หลายคนชอบอยู่ในใจ กลับมาแล้ว กลับมาต้องตาม มาเดี๋ยวแม่พาชมว่ามีอะไรบ้างที่เข้ามาอยู่ใน PAJERO Sport แล้วก็ TRITON อีก 2 รุ่นค่ะ เราเริ่มดูที่ตัวนี้เลยครับสำหรับ PAJERO Sport ตัวนี้นะ ในส่วนที่มีคำว่าชุดแต่ง แรลลี่อาร์ต เข้ามาอยู่แหม่มขอตัวนี้ก่อนเลย ไฟเนี่ย ไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์ เหมือนเดิมนะคะ แต่มีรมดำ อันนี้เข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าตรงนี้ใต้กันชนเนี่ย อันนี้เป็นชุดแต่งของ แรลลี่อาร์ต เข้ามาสวมอยู่นะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ต้องบอกว่าเป็นตัวเดิมนะ ตัวเดิมเลย ไม่ได้มีอะไรปรับแต่งให้ไปเป็นเพื่อแข่งรถไม่ใช่นะ อันนี้ใช้ชีวิตปกติ แต่ เอา แรลลี่อาร์ต เข้ามาสวมใส่แต่งให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็มีอารมณ์คำว่าเขาเรียกว่ากลิ่นอายของมอเตอร์สปอร์ตเข้าไป เครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่ 2.5 แล้วก็ให้ อยู่ที่ 181 แรงม้านะจ๊ะ แล้วรู้สึกเกียร์ถ้าจำไม่ผิดก็ 8 สปีดนะคะ สำหรับตัวนี้ เรื่องของกันชนผ่านไป มาที่ตรงนี้มีเรื่องของซุ้มล้อที่มีเรื่องชุดแต่งเข้ามาให้ นะคะ แล้วก็ หลังคาจะเป็นสีดำนะคะ รวมถึงสติกเกอร์ แรลลี่อาร์ต ตัวนี้แหม่มย้ำนะ เป็นลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่น จนจรดมานี่ค่ะ สปอยเลอร์หลังซึ่งมีมา แล้วก็เสาอากาศก็เป็นแบบครีบ ฉลามเหมือนเดิม แล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วย กันชนด้านหลังค่ะ ใต้ตรงนี้ก็สวมใส่ตัวนี้มาด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะ ตัวนี้แผ่นกันโคลน ก็เป็นของ Ralliart เข้ามานะคะ ส่วนภายในของ Pajero Sport ตัวนี้ มีสิ่งเดียวที่ไม่เหมือนเดิม อันนี้ มาเดี๋ยวแม่พาไปชม สำหรับตัวนี้นะคะสิ่งเดียวที่จะไม่เหมือน Pajero Sport ทั่วไปนั่นคือเขาเอากล่องมอนิเตอร์ทีวีตรงนี้ออกไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้จำเป็นตรงนี้ แล้วก็รวมถึงน่าจะ save เรื่องของต้นทุนราคาขายด้วยนะคะ นี่คือในส่วนของ Pajero Sport ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่างดีไซน์ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน อย่างที่แหม่มย้ำแค่เอากล่องมอนิเตอร์ตัวหนึ่งออกแค่นั้นเองที่อยู่บนด้านตรงหลังคาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตามพี่แหม่มไปที่นู่นเลยค่ะกับตัว Triton มันจะมี2รุ่นที่ให้ เราได้สัมผัสป่ะ เรามาต่อในส่วนของ Triton นะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าการกลับมาของ Ralliart Comeback นะคะ เขาเอามาลง 2 รุ่นนี้ นั่นก็คือ Mega Cab กับ Double Cab ซึ่งจะต่างกันอยู่แค่เล็กน้อยนะคะ ส่วนของชุดแต่ง Ralliart ที่สวมเข้ามานั่นคือในส่วนแรกเลย เรื่องของกันชน นะคะ ตรงนี้ ได้ถูกติดตั้งมานะคะ สวมใส่มาเลย นะคะ ในส่วนนี้ ซึ่งแล้วก็สติกเกอร์นะคะ แล้วก็ตัวกันโคลนที่มีมา ให้นะคะในชุดแต่งที่เขาบอกข้อมูลมานะคะ เดี๋ยวแหม่มขอเดินสำรวจนิดนึง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ ด้านหน้าเนี่ย กันชนทั้งหมด กระจังหน้าดีไซน์เอา ดำมาเล่นสวยดีอ่ะ ก็ตรงนี้นะก็ให้ขอบ ล้ออลอยมาที่ขอบ 16 นิ้วนะคะ ทั้งตัว Mega Cab แล้วก็ Double Cab นะคะให้มาเท่ากันนะคะ แล้วก็มาด้านนี้ต้องบอกสติกเกอร์ที่ใส่เข้ามาอย่างที่บอก มันแบบสติกเกอร์แข่งรถแข่งเลยอะ รถแข่งล้วนๆเลย มาเรามาดูด้านท้ายกันนิดนึงบ้าง โอ้ ยังก็คือรถกระบะ คือรถกระบะที่คุณจะเอาบรรทุกอะไรก็ได้ นะคะ แต่มี Ralliart เข้ามา โอเคค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะต่างกับ Double Cab ของรุ่นนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในแค่จุดเดียว นั่นก็คือหน้าจอที่เจ้าตัวนี้ เขาใส่ตัว ขนาดหน้าจอ 7 นิ้วมาให้ป่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ข้างในทุกอย่างเหมือนเดิมนะจ๊ะแล้วก็ ในส่วนตรงนี้แหม่มขอนั่งดู อันนี้หน้าจอที่ ตัว Mega Cab เขาให้มาขนาด 7 นิ้วนะคะเกียร์ แบบนี้ค่ะเกียร์ธรรมดานะคะเกียร์ธรรมดาเลยภายในเป็นแบบ ปกติเดิมๆเหมือนเดิมนะคะ ก็ด้านข้างก็อย่างที่บอกมีสติกเกอร์ Rally Art เหมือนเดิมเลยจ้ะทุกอย่างอันนี้เหมือนเดิม แล้วก็ ที่จับ ดำนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปที่ตัว Double Cab กันต่อเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานี่ที่บอกว่าแผ่นกันโคลน ให้มาทุกรุ่นค่ะอันนี้กระโดดเข้ามาที่นี่เลย นะคะเช่นเดียวกันเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันค่ะ ตรงกันชน เช่นเดียวกันเลยค่ะกันชนหน้า กันชนหน้านะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ตรงด้านหน้าจออันนี้เป็นเหมือนเดิมค่ะ อันนี้อย่างที่บอกไงคะว่าหน้าจอตัวนี้ จะต่างกันนะคะ ต่างกันกับเจ้าตัวนู้นอันนี้จะเป็นจอเดิม จอเดิมค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกียร์ ธรรมดาอ๋อแล้วก็มีพรมปูพื้นมาให้นะเป็นมาลงมาทุกรุ่นเลยที่เอามาใส่ให้นะคะสำหรับในชุดแต่ง เอาล่ะพลาดไม่ได้นะสำหรับคำว่า Rally Art ในเมื่อเขา comeback กลับมาแล้ว มิตซูบิชิก็พลาดไม่ได้เช่นกันค่ะ นำเจ้ารถที่ทำการแข่งขันใน World Rally Championship นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือ Lancer ที่ได้ทำการลงทำการแข่งขันนะคะสำหรับตัวนี้ เจ้า Mitsubishi Lancer WRC 05 ตัวนี้นะคะ ถูกลงแข่งขัน Rally ชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2548 แม่เจ้าจะบอกว่าอยู่ข้างหน้าของคุณผู้ชมหมดแล้วนะ ขออนุญาตพาชมภายนอกอย่างเดียวนะ ด้วยประตูแหม่มก็ไม่กล้าเปิดและปิด เพราะว่าเป็นรถที่ทำการแข่งขัน แล้วก็เป็นรถที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของค่ายมิตซูบิชิด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ เขาได้มีการปรับแต่งในส่วนของตัวรถนะคะเพื่อให้เหมาะสม กับ การแข่งขัน สำหรับตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์รุ่นเดิมนะคะรหัส 4G63 นะคะซึ่งใช้มาตั้งแต่ฤดูการแข่งขันในรายการ Monte Carlo Rally ในเดือนมกราคมของปีเดียวกันเลยค่ะที่เขาจัด แข่งขันกันมา แล้วก็สำหรับตัวนี้ต้องบอกว่าผ่าน เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวภาษาบ้านเรานะคะ ต้องบอกว่าในตัวนี้นะคะในปี 2548 นะคะ มิตซูบิชิมอเตอร์ได้เข้าร่วมการแข่งขันแรลลี่ชิงแชมป์โลกนะคะกับตัวนี้ Lancer ซึ่งเป็นรุ่น WRC 05 แล้วก็มีการปรับปรุง เรื่องของตัวรถต่างๆด้วยนะจ๊ะ เริ่มจากการขยายความกว้างของตัวรถเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 30 มิลลิเมตรจากเดิม 1,770 กลายเป็น 1,800 มิลลิเมตร ต่อด้วยในส่วนนี้มีในส่วนของ ซุ้มล้อหน้าและล้อหลังส่วนท้ายด้านข้างด้วยที่มีการดีไซน์ใหม่แผงกันชนด้วยนะคะ แล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยเขาก็ทำให้เหมาะสมกับการแข่งขันในแต่ละยุคแต่ละสมัยกันไปว่าไป เราพามากันต่อนะคะสำหรับรถในตำนานนี่คันนี้เลยต้องบอกว่า คันนี้เป็นคันที่ต้องพูดถึงนะคะเป็นรถที่ ส่งไปแข่งขันที่ดาก้าแรลลี่ รายการแข่งขันที่สุดหฤโหดนะคะกับเจ้าปาเจโร่ต้องบอกว่าค่ายมิตซูบิชิเนี่ยเขาส่งคันนี้ครั้งแรกเมื่อปี 2526 แล้วนางเริ่มประสบความสำเร็จในปี 2528 เริ่มได้แชมป์ครั้งแรกเลย นะคะแล้วก็ลงตลอดเลยในการแข่งขันทั้งหมด 26 ครั้ง คว้าแชมป์มาได้ทั้งหมด 12 ครั้ง แล้วก็ต้องบอกว่า นางทำสถิติ ถือแชมป์ครองแชมป์ 7 ปีซ้อน ไม่น่าเชื่อ จนได้ฉายาว่าเจ้าแห่งทะเลทรายสำหรับตัวนี้นะคะมิตซูบิชิปาเจโร่นะคะรุ่นต้นแบบเลยนะคะที่ทำการแข่งขันแรลลี่รายการสุดหฤโหดอย่างดาก้าแรลลี่ ต้องบอกว่าแน่นอนการทำการแข่งขันรถต้องถูกมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในส่วนต่างๆอันนี้แหม่มขอยกตัวอย่างนิดนึงในส่วนตรงนี้ก็จะเห็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนชุดเพลาหน้าแล้วก็ขยายฐานล้อนะคะ มีการปรับจูนนะคะให้มีความสมดุลทั้งด้านหน้าด้านหลังนั่นคือ ในตัวรถด้วยเช่นกันเพื่อ ให้มีความเบามากที่สุดในการแข่งขัน นอกเหนือจากการปรับจูนความสมดุลของน้ำหนักทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถใหม่แล้วนะตัวถังภายนอกก็ผลิตจากพลาสติก โพลิเมอร์นะคะเสริมแรงด้วยเส้นใยคาร์บอน แบบเคฟลาร์เพื่อช่วยลดน้ำหนักตัวรถได้มากกว่าถึง 200 กิโลกรัมทีเดียวเลยนะ มีการเปลี่ยนระบบการสะเทือนทั้งด้านหน้าจากแหนบมาเป็นแบบ Tree Ring อันนี้เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.6 ลิตร ภายใต้รหัส 4G54 ที่ถูกคิดค้นโดยทีมวิจัยและพัฒนาเครื่องยนต์ของโรงงานผลิตรถยนต์มิตซูบิชิ ที่เมืองโอซาก้า โอ้โห คันนี้ต้องบอกว่าให้กำลังอยู่ที่ 225 แรงม้า พร้อมเทอร์โบชาร์เจอร์แบบอินเตอร์คูลเลอร์ แล้วก็ยังสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ สำหรับ มิตซูปาเจโร่ที่ลุยกับการแข่งขันดาก้าแรลลี่คันนี้ วันนี้นะโอกาสดีมากๆเลยแหม่มพามาชมนี่เลยค่ะรถในตำนานนั่นคือรถบรรทุก3ล้อ ของค่ายมิตซูบิชิลีโอต้องบอกว่า ผลิตจากเหล็กกล้าเลยนะ แล้วเมื่อก่อนต้องบอกว่าถ้าย้อนไปอดีตแหม่มบอกเลยแหม่มเกิดไม่ทันเหมือนกัน นางเป็นที่นิยมในประเทศญี่ปุ่น แล้วยอดขายเนี่ยแค่เดือนแรกนางก็เรียกว่ายอดสูงสุด และในปี 2501 นางทำยอดขายไป 14,000 คัน ผ่านไปถึง 2,503 ยอดตรงนี้กลายเป็น 190,000 คัน นี่คือรถในตำนานและมียอดจำหน่ายสูงสุด ต้องบอกว่า พูดตรงนะ อยากจะเปิดประตูแต่ กลัวมาก มันเป็นรถประวัติศาสตร์ เปิดแล้วปิดเนี่ย ค่อนข้างยาก อันนี้เอารมณ์ให้แม่ไปนึกถึงรถ3ล้อหรือรถตุ๊กๆอ่ะ โซนภาคใต้เราอ่ะ แต่บอกได้เลยนะ อันนี้เป็นรถคันจริง และเป็นรถ มิตซูบิชิลีโอ มา ขอชื่นชมเถอะ ไม่มีโอกาสแบบนี้เลย ตอนนี้แหม่มอยู่เนี่ย3คันนี้ต้องบอกว่ามีความรู้สึกว่ากลิ่นอายของ รถแข่งเนี่ยมันเข้ามาแล้วก็เป็นการ comeback ของ แรลลี่อาร์ตของค่ายมิตซูบิชิด้วย หลายคนหรือน้องๆเด็กๆอาจจะไม่ทันในส่วนที่เมื่อก่อนเนี่ยมิตซูบิชิเนี่ยส่งเข้าการแข่งขันเรื่องของรถดาก้าแรลลี่มากมายเลย แล้วก็ได้แชมป์มาเยอะแล้ว เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ชุดแต่งที่ให้มาเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาจะถูกบวกราคาอยู่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มารอฟังราคาพร้อมกันเลย World Premiere เลยทั่วโลกในวันที่ 30 พฤศจิกายนในงาน Motor Expo เลยค่ะสำหรับใครที่ไปงาน แล้วก็ฝากทิ้งท้ายเดี๋ยวติดตามนะคะสำหรับสาวเรื่องรถจะพาชมในงาน Motor Expo ด้วยเช่นกัน ครั้งนี้อย่าลืมนะคะ สุขภาพแข็งแรง การ์ดอย่าตกนะ อย่าลืม เรายังอยู่ในภาวะแบบนี้ การ์ดอย่าตก เราจะผ่านไปด้วยกัน